เราอยู่กันในงานมหกรรมยานยนต์หรือว่างาน Motor Expo นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสทองของผู้ที่กำลังมองหารถยนต์คันใหม่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยในส่วนของมาตรการ อี วี กำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ปัจจัยที่สองเลยก็คือในส่วนของโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่นะคะ ราคารถยนต์เนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอย่างแน่นอนนะ ก็แคมเปญจะดุเดือดแค่ไหน โปรโมชั่นจะเร้าใจแค่ไหน แต่ละบูธเนี่ยเขาจะมีไฮไลท์เด็ดอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ก็เริ่มกันที่ค่ายพี่ใหญ่นะคะ กับค่าย โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาสร้างความร้อนแรงแล้วก็สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Hilux Travo ใหม่นะคะเขามาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยเขาเปิดมาก่อนสำหรับตัวส่วนของรุ่นยกสูงนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยโตโยต้ายังมีคันนี้ค่ะ Pick Up อี วี นะคะ กับเจ้าตัว Hilux Travo E นะคะ รถยนต์กระบะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มีในส่วนของตัว Yaris Cross นะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งใหม่นะ ก็เป็นชุดแต่งที่แบบมาพร้อมแนวสปอร์ตแล้วก็ดุดันนะ อีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าชาวไทยเป็นอย่างดีเลยค่ะนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาที่ในส่วนของบูธของ Honda นะคะ Honda เนี่ยก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรถยนต์ อี วี นะคะ หรือว่าในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยค่ะ ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาเอาใจแฟนๆพันธุ์แท้ในเมืองไทยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ Honda ซี อาร์ วี แต่งสปอร์ตใหม่ค่ะ สำหรับค่าย Isuzu นะคะ เขามาภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่า The One and Only นะคะ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะ เขานำในส่วนของเจ้าตัวกระบะ Isuzu D-Max นะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ สปีดนะ เข้ามาจัดแสดงในงานนะ รวมทั้งในส่วนของเจ้าตัวรถยนต์ Isuzu Mu X นะคะ ก็มาโชว์อยู่ในงานนี้ค่ะ เรียกได้ว่ามากันครบ line up เลยนะ ในส่วนของค่ายนิสสันนะคะ ถือว่า success สุดๆ เลยนะ กับการตัดสินใจนำเข้ารถยนต์คันนี้ค่ะ นิสสันเซเลน่า e-Power นะคะ จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะ เรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายเลย แล้วก็ในงานวันนี้ค่ะ นิสสันเนี่ยเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะ เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่ใช้ขุมพลังของตัว e-Power เช่นเดียวกันนะ กับ Nissan X-Trail ค่ะ ตัว Nissan X-Trail เนี่ยเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดของ Nissan นะ ในตลาดของญี่ปุ่นเขา ก็ตัว X-Trail e-Power เนี่ยค่ะ เขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า e-Force นะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่นิสสันเขาบอกว่าเขาสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีระบบการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ แล้วก็เทคโนโลยี e-Power นะคะ จนพัฒนามาเป็นตัวเทคโนโลยี e-Force คันนี้นะคะ เขาบอกว่าไฮไลท์เด่นของเขาก็เป็นในส่วนของระบบการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ มาทำงานผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็บวกกับเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยเหนือชั้นเนี่ยส่งผลให้เจ้าตัว Nissan X-Trail เป็นรถยนต์อีกหนึ่งคันที่นิสสันภูมิใจนำเสนอ แล้วก็นำมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าชาวไทยค่ะ ขยับมาที่ค่ายมาสด้านะคะ เขาใช้เวทีนี้เนี่ยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกของแบรนด์มาสด้าในประเทศไทยนะคะ กับ Mazda หก อี นะคะ ก็พร้อมกับเปิดจองสิทธิ์ให้ลูกค้าประเทศไทยเนี่ยได้จับจองกันนะ ไฮไลท์เด่นในบูธของ Suzuki เนี่ยค่ะก็คันนี้เลยค่ะ Suzuki Fronx นะรถ บี เอช ยู วี ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ก็ได้รับความสนใจแล้วก็สร้างกระแสความสนใจได้อย่างมาก ๆ เลยนะสำหรับเจ้า Suzuki Fronx คันนี้เป็นรถนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียทั้งคันนะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งคันนู้น Suzuki Jimny ก็ยังคงเป็นรถที่ได้รับความสนใจจากลูกค้าในบ้านเราอยู่นะ ส่วนรถหลักๆ ก็อย่างพวก Suzuki Swift Suzuki Carry เนี่ยก็มีมาจัดแสดงเต็มบูธเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับค่ายฟอร์ดนะเขายังไม่นำตัวเจ้าตัวกระบะ Ranger Heavy Duty อ่ะเข้ามาโชว์ในงานนะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยบนบูธเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาเน้นในส่วนของตัว Ranger ที่เป็นตัวรถแข่งนะ อย่างคันนี้เนี่ยเป็นตัว Ranger ที่นักแข่งที่น้องแซนดี้เนี่ยเขาไปขับมาแล้วก็ได้แชมป์มาในสนามล่าสุดนะคะ ส่วนบนเวทีค่ะ Ford Raptor นะคะ คันนี้เนี่ยใช้แข่งจริงแล้วก็ได้แชมป์จากการแข่งขัน Asia Cross Country นะเป็นรถของ Production Line ก็คือเป็นรถที่ผลิตจากโรงงาน ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมใดๆนะคะ ก็หลักๆในบูธของ Ford เนี่ยก็ยังเป็นในส่วนของเจ้าตัว Ford Everest นะคะ Ford Raptor แล้วก็ตัว Ford Ranger นะก็เป็น Product Line ที่เขาทำตลาดอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็เน้นงานขายค่ะ ก็ข้ามมาที่ฝั่งรถจีนนะคะ เริ่มกันที่ค่ายพี่ใหญ่ค่ะ กับตัว เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี เนี่ยก็เซอร์ไพรส์สาย อี วี สุดไฮเทคนะ กับรถยนต์ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ไฟว์ นะคะ รุ่นพวงมาลัยขวาเนี่ยเขานำมาจัดแสดงที่ในงานนี้นะ รวมทั้งตัวรถกระบะไฟฟ้านะคะ ก็เขานำมาโชว์ที่งานนี้เป็นครั้งแรกของภูมิภาคด้วยนะ เขาบอกว่าต้องการที่จะนำมา survey ตลาดก่อนส่วนอนาคตเนี่ยจะทำตลาดในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยสำหรับกระบะไฟฟ้าคันนี้เนี่ยต้องรอดูกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว เอ็ม จี ไอ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยปีหน้าได้เห็นกันแน่นอนค่ะ ขยับมาที่ค่าย Great Wall Motor นะคะ ก็ Great Wall Motor เนี่ยเปิดตัวรถยนต์ เอ็ม พี วี สุดพรีเมียมนะ กับในส่วนของ จี ดับเบิลยู เอ็ม Way จี ไนน์ นะคะ ก็เป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี สุด Luxury เลยนะคะ ก็เขาเปิดตัวพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฮบริดอัจฉริยะ Hi โฟร์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่ค่ะ รถปิกอัพ จี ดับเบิลยู เอ็ม Power เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาชมกันได้ที่บูธ Great Wall Motor ค่ะ ที่บูธ บี วาย ดี Denza นะคะเขามีตัวรถยนต์ที่นำมาจัดแสดงในงานนี้ทั้งหมด สาม รุ่นนะ เป็นครั้งแรกของบ้านเรานะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยเริ่มกันที่คันนี้นะ Denza บี ไฟว์ นะคะ ก็เป็นรถยนต์ต้นแบบนะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีขุมพลัง ดี เอ็ม โอ นะคะ ที่ทรงพลังแล้วก็เหมาะกับการขับขี่แบบออฟโรดนะคะ แล้วก็ B Stylish U-Turn นะคะ จุดเด่นในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวที่ให้การขับขี่ที่คล่องตัวในเมืองนะคะ ยนต์ต้นแบบนะคะ เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะ บี วาย ดี ที ไอ เซเว่น นะคะ ก็มาพร้อมกับ บี วาย ดี Intelligent Cockpit นะคะ ที่ให้ประสบการณ์ใหม่ภายในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ให้ผู้ใช้งานและผู้ขับขี่เนี่ยสามารถขับเคลื่อนด้วยขุมพลังที่เป็นตัว พี เอช อี วี นะคะ หรือว่า Plug-in Hybrid แบบ ดี เอ็ม ห้าจุดศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารเขาคร่าวๆ มาเลย แฟบนี่นะคะ ภายในห้องโดยสารของเขานะเขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ภายในห้องโดยสารให้ผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ขับขี่นะคะ นี่เลยคันนี้เนี่ยยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นรถต้นแบบอยู่นะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งกับแบรนด์หรูของเขานะคะ ก็เจ้าตัว Denza ดี ไนน์ นะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Denza ดี ไนน์ Phantom นะคะ เขามาพร้อมกับชุดตกแต่งรอบคันนะ ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นนะ กับตัวของดีไซน์สปอร์ตแล้วก็ชุดสปอยเลอร์ที่ยกระดับความเพลิดเพลินการเดินทาง จอด้านหลังที่เขาติดตั้งเพิ่มมานะ เป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอัครสถานเป็น เอ็ม พี วี ที่ มีความหรูหราแล้วก็ความสะดวกสบาย เหมาะสำหรับผู้บริหารแล้วก็การเดินทางของครอบครัว ในส่วนของแบรนด์ฉางอันนะคะ ฉางอันเนี่ยก็มีในส่วนของตัว Deepal เอส ศูนย์ ห้า รุ่นพิเศษนะคะ ที่เขาบอกว่ามีระยะทางในการวิ่งได้ไกลมากขึ้นนะ มาจัดแสดง รวมทั้งในส่วนของแบรนด์อวตารนะคะ ก็มีในส่วนของอวตารศูนย์เจ็ดเวอร์ชันไทยเนี่ยเข้ามาเปิดตัวนะ เขาบอกว่ามีให้เลือก สอง รุ่นย่อยนะคะ ก็ฉางอันเนี่ยบอกว่าต้องการที่จะขยายฐานกลุ่มลูกค้าในส่วนของแบรนด์อวตารเนี่ยให้ลูกค้าประเทศไทยเนี่ยสามารถจับต้องได้แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ ขยับกันมาที่แบรนด์ Jaecoo and Omoda นะคะ ก็แบรนด์พี่น้อง Jaecoo เนี่ยสร้างความร้อนแรงมาตั้งแต่ช่วงกลางปี และที่ทำราคาแล้วก็ออปชั่นมาให้ล้นๆเลยก็สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบรนด์ Omoda เองเนี่ยเขาใช้เวทีนี้เช่นเดียวกันค่ะ เปิดในส่วนของตัวรถยนต์ อี วี รุ่นใหม่มาจัดแสดงโชว์ในงานนี้เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะ สำหรับค่าย Leapmotor จากกลุ่มพระนครยนตการนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเปิดตัวเจ้ารถคันนี้ค่ะ Leapmotor บี สิบ นะคะ รถยนต์ เอส ยู วี ขนาดกลางออกสู่ตลาดบ้านเรานะ เขามีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะคะ แล้วก็เขามีในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้เลือก สอง ขนาดนะ ก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์อาวนะคะ ที่วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะคะ ที่วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรนะคะ ส่วนราคาจำหน่ายของเจ้ารถคันนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้า Leapmotor บี สิบ คันนี้ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะขยับขึ้นมาก็มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะ ก็เป็น เอส ยู วี ขนาดกลางเหมือนกัน เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าบ้านเราพอสมควรเลยนะ กับรถคันนี้ค่ะ Leapmotor ซี สิบ นะคะ ขณะที่ในส่วนของค่าย XPeng Thailand นะคะ เขาเปิดตัว จี ซิก นะคะ แล้วก็ XPeng เอ็กซ์ ไนน์ นะคะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ Mobility นะคะ ในส่วนของค่าย จี เอ ซี Aion นะคะ เขานำในส่วนของ Groovy Air Cab นะคะ เป็นรถยนต์ที่บินได้เนี่ยมาโชว์แสดงเป็นไฮไลท์ในงานนี้นะคะ ก็ในส่วนของแบรนด์ Geely ค่ะ จากกลุ่มธนบุรีกรุ๊ปเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งประกาศว่าเขาได้แบรนด์จีนมาอีกแบรนด์หนึ่งที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะ ในส่วนของแบรนด์ Nio นะคะ แต่ว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขายืนยันแล้วค่ะว่าสำหรับแบรนด์ Nio กับแบรนด์ Geely เขาจะแยกการทำตลาดอย่างชัดเจนนะ วันนี้ Geely เนี่ยเปิดตัวรถยนต์ Eco อี วี นะคะ กับตัว Geely อี เอ็กซ์ ทู เนี่ยเปิดตัวทำตลาดในบ้านเราแล้วนะ พร้อมกับให้ราคาสิทธิพิเศษสำหรับ สองพัน คันแรกนะ รุ่นโปรเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขณะที่ในตัวรุ่น Max เนี่ยราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นราคาพิเศษเฉพาะในงาน Motor Expo นี้เท่านั้นนะคะ ส่วนค่าย Geely Riddara นะคะ เขาเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ค่ะ เป็นกระบะไฟฟ้าที่มีราคาย่อมเยาวขึ้นนะ เขาใช้ชื่อว่า Riddara Econ นะคะ ก็เพื่อที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าชาวไทยให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ข้ามมาที่ฝั่งรถหรูนะ ก็เริ่มกันที่ในส่วนของค่าย Audi นะคะ ก็ส่งไฮไลท์เด็ดๆมากับตัวของ คิว ไฟว์ อี Hybrid นะคะ ก็มีให้เลือก สอง รุ่นย่อยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นไฮไลท์เด็ดที่ Audi เนี่ยเพิ่งเปิดตัวในงานนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ Audi เนี่ยในบูธของเขาเนี่ยก็ยังมีทัพของรถยนต์นำเข้าจากเยอรมันเนี่ยมาจัดแสดงอีกกว่า สิบ รุ่นนะเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะทิ้งทวนราคาสุดท้ายก่อนที่จะปรับโครงสร้างราคาใหม่ตามโครงสร้างภาษีสรรพสามิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าค่ะ ก็เป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วนะ ขณะที่ค่าย Porsche ค่ะ ก็ Porsche เนี่ยมีการนำตัวรถยนต์ระดับตำนานเนี่ยมาเปิดตัว สอง รุ่นนะ ก็อย่างในส่วนของตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit เจ็ดสิบ นะคะ ก็เป็นรถยนต์รุ่นที่ สาม ในตระกูลของ Heritage Design ที่สะท้อนกลิ่นอายกลับไปในยุค เจ็ดสิบ นะคะ ผสมผสานกับเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะ ไฮไลท์ของเขาก็คือในส่วนของ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม นะคะ รุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีของรถในตระกูล จี ที สาม นี้นะคะ ก็มาจัดแสดงตรงนี้ด้วย อีกคันหนึ่งค่ะ ก็คือในส่วนของ Cayenne เอส อี Hybrid Coupe นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นประกอบมาเลยนะ ก็เอามาโชว์ทั้งในส่วนของสีขาว สีดำ แล้วก็สีเงินนะคะ ข้ามมาที่ฝั่งของ Lexus นะคะ ก็เอาใจสาย รถยนต์ เอส ยู วี หรูขนาด เจ็ด ที่นั่งนะกับในส่วนของ Lexus แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นอัครยานยนต์หรูจากฝั่งญี่ปุ่นเขานะ แล้วก็เขาเปิดตัวรถยนต์ Lexus อาร์ ซี นะคะ รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าย Lexus ค่ะ ฝั่งค่าย Mercedes-Benz นะคะ เขามีมากับ สาม ไฮไลท์นะคะ ก็คือในส่วนของ ซี แอล เอ ใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ จี สี่ ห้า ศูนย์ ดี Edition นะคะ ตรงนี้นี่ก็มีมาโชว์กัน แล้วก็ในส่วนของ จี แอล เอ สองร้อย Night Edition นะคะ ขณะที่ฝั่งของค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เขามีในส่วนของ ไอ เอ็กซ์ X-Drive สี่สิบห้า เอ็ม นะคะ ก็ที่เขาบอกว่าเขาเพิ่มระยะทางในการวิ่งได้มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัว ไอ เอ็กซ์ วัน E-Drive สองร้อย แอล M Sport รุ่นใหม่นะคะ ก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาก็ขยายตัวฐานล้อให้มันใหญ่ขึ้น ในส่วนของรถตระกูลมินินะคะ ทั้งในส่วนของ Mini Cooper Works John Cooper Convertible แล้วก็ในส่วนของตัว Mini Aceman อี เอส High Gym เนี่ยค่ะ เขาใส่ในตัวของชุดแต่งเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะเป็นตัวไฮไลท์ที่มีมาบางส่วนนะสำหรับในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะ ก็ถ้าใครที่สนใจเนี่ยยังสามารถเข้ามาชมงานได้ แล้วก็ยังมีรถยนต์ไฮไลท์เด็ดๆ รถยนต์รุ่นใหม่ แล้วก็แคมเปญที่ค่ายรถเนี่ยกระหน่ำมาเพื่อส่งท้ายปลายปีเนี่ยค่ะ ก็มาชมกันได้ค่ะสำหรับงาน Motor Expo มีไปตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีค่ะ